สิพาพี่น้องไปเบิ่งนกเป็ดนะครับเด้อ พาเลาะเด้อมื้อนี้เด้อ หลังเลิกงานครับพี่น้อง พี่น้องผมพาผมจะไปเบิ่งเป็ดของแท้นะนกเป็ดเด้อ ตัวใหญ่ใหญ่พี่น้องบ่แม่นเว้าโพดเด้อหมู่เจ้าตะเบิ่งมันขึ้นเด้อ มื้อนี้ติดลบสิบหกองศามันพากันอยู่จังได๋เอา เพิ่นน่ะ หมู่เจ้าตะเบิ่งมันสิบินขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ ป๊าดโถ่ หนาวก็หนาวดินี่ นั่นเริ่มขึ้นแล้ว หมู่เจ้าตะเบิ่งพี่น้องอืม มาย่างออกกำลังกาย อีกแล้วพวกอะ ปื้ย โอ้ นกเป็ดไหมพี่น้อง เว้ยซ้ำเป็ดเทียบบ้านเฮาพุ่นแล้วเนาะพวกอะ หลายแห้ง พวกอะ พวกอะอีกหมู่หนึงพวกอะ โอ้ โอ้ยบักหลายนึง ธรรมชาติของเกาหลีครับพี่น้อง พากันอยู่ไหนเอาพวกนู้นน้ำเป็นน้ำแข็งเบิดเลย น้ำเป็นน้ำแข็งเบิดเลย พวกหมู่หนึงบ่ไปน้ำเขา ยังมือแรกเขาก็นอนน้ำมือนี่นะพวกหมู่หนึงท่านขึ้นอยู่ แต่เว้นกำลังตกดินครับพี่น้องสวยงามมาก เดี๋ยวเบิ่งหมู่นี่มันสิขึ้นนะ น้ำเป็นน้ำแข็งเบิดเลยเป็นน้ำแข็ง เบิดเลย น้ำไม้หน้านี่มึง น้ำแข็งนะครับ นี่แหละเกาหลีใต้ เอาว่าไปที่พ่อ เป็ด นกเป็ดไหมพี่น้องพูดอ่ะ ป๊าดตัว ของแท้เลย มีแต่บักตัวละบักโลสองโลบนที่ใดบุญนี่ นี่หน้าเขาเกาหลีเขาเจ้า เป็นน้ำแข็งหมดเลย ดินแข็งเป๊กน้ำก็เป็นน้ำแข็ง อันนี้เขาเจ้าก็พากันเอาขี้งัวมาวานแล้วนี่ เอาขี้งัวมาใส่เต็มหมดเลยนี่ เขาเจ้าจะมีรถวานนะครับพี่น้องรถวานขี้งัวนี่พุ่งพัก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 เลย นี่แหละเกาหลีใต้ สิพาหาเลาะ อ่าเดี๋ยวไปเบิ่งทางหุ่นคอกงัว อ่ามีคุณแม่คนหนึ่งคนหนึ่งละวาน ผมมัน คือว่าไทยเบิ่งบรรยากาศแนวท่าน ก็เลยสิพามาหาเลาะทงหน้านี่แหละเดี๋ยวสิไปเบิ่งทางคอกงัวหุ่นออกกำลังกายนะครับพี่น้อง โอ้ยปวดมือ นี่คือบรรยากาศของเมืองอีกเมืองหนึ่งของประเทศเกาหลีใต้เนาะครับเนาะ ผมทั้งยางทั้งท้ายมันก็จะสะเทือนนิดหน่อย นี่คือเมืองช่องน้ำ นะครับผม ช่องน้ำฮวาซองชี นะครับ เขตช่องน้ำเนาะเขาเรียกว่าเขต ใครว่าเกิดสิเป็นก็สิเป็นตำบลละ นะเพราะว่าเมืองมันเป็นเมืองเมืองฮวาซ่องฮวาซองชีฮวาซ่องก็เป็นจังหวัดที่อ่าเป็นอำเภอที่ใหญ่เนาะ จังหวัดก็คือจังหวัดจองกีโดพวกนกเป็ดนะ โอ้นะพี่น้องยังมือแรงเลยนี่ผมมายังมือแรง พวกน้ำหมาก็มีเด้อเกาหลีก็ได้ เฮาคือบ้านเฮาแล้วหมาก็ได้ ทั้งพุ่นก็จะเป็นโรงงาน มีแต่โรงงานในติดพูนโรงงานผมก็เลี้ยวไปนี่ไกลๆนี่ อันนี้ก็คอกงัวทั้งหมดนี่คอกงัวแถวนี้บอกเลยสั่งที่หลังผมมาอีก ว้าถูอันทงนี้ก็เฮ็ดถมดินเฮ็ดหน้า เกาหลีถมดินเฮ็ดหน้าพี่น้อง เขาเขาเจ้าแพง นี่เบิ้งเอารถนี่ ว้าถูปีกาต่ำๆนึงเด้ ปีนี้ถมดินเฮ็ดหน้าเสยปะ นี่คอกงัวนี่ คอกงัวสามคอกสี่คอกนี้ เพิ่งสร้างได้ บ่กี่ปีเด้ ผมมาได้ปีสองปีเขาถึงสร้างคอกงัวนี่ นี่เบิ้งก้อนเฟี้ยงเขาก้อนเฟี้ยงเขาไปแต่เห็นงัวนะครับพี่น้อง เฮาดีเถอะเว้ย นี่ก้อนเฟี้ยงเขาเจ้าพันไว้ ขายก้อนละสองพันมันเด้ว่าถือเด้นี่ พันถึงสองพันบาทเด้ครับก้อนเฟี้ยงพวกนี้ อันนี้โอ้อันนี้ก็ อันนี้ออฟฟิศเขาเจ้าว่านี่เฮ็ดไว้ไหมนี่ดำปื้อได้นี่ อืมเข้าใจแล้วล่ะ ผู้แต่ลม เฮาคือหรอก กล้ากัดบ่ได้เลย อย่าเด้ นี่ก้อนเฟี้ยงเขาเจ้า ก้อนฟางนะครับ ก้อนหนึ่งก็ประมาณสองพันบาทนะครับนี่ งัวขุนงัวอย่างเขาเจ้างัวเนื้อเขาเจ้า ถังให้อาหารนะครับ ไม่รู้ว่ามีต่างชาติหรือเปล่าไม่รู้ เอาก้อนนี้มาตั้งกันล่มกันยังเลยนะครับ ก้อนเฟี้ยง นี่แหละคอกงัวสองข้างนี่ โอ้อากาศมื้อนี้ลบสิบหกองศาไหม นี่มื้อแรงก็ถือว่าเย็นอยู่ตอนนี้สิบกว่าองศาลบ ผมก็มาหายางออกกำลังกาย ว่าเสียงงัวด้วย เสียงวัวนะครับข้างในครับผม พระเจ้ามาตรฐานบ้านนี้เลี้ยงงัวแบบมาตรฐาน หลังคาเขาเจ้าก็จะใส่หลังคาที่แบบ มันมีแสงด้วยนะครับ หลังคาแบบใสนะครับพี่น้อง ทั้งแบบใสทั้งแบบทึบมันจะบ่เปลืองไฟนะครับพี่น้องตอนกลางวันเนาะ พุ่นอีกทั้งหนึ่งก็มีแต่คอกงัวเลย โอ้คอกงัวหลายแห้ง ผมไม่ไม่มีบ่กี่คอคอกงัวน่ะ นี่สร้างขึ้นมาใหม่ทั้งหมดแล้วนี่ พุ่นเลี้ยวไปทั้งพุ่นขาวๆแม่นหยังนั่น นั่นก็ก้อนฟางทั้งนั้นเลยนี่ล้วนๆเลย เพียงเขาเจ้าเกี่ยวเขาออก เขาเจ้าก็ใส่รถพันเนาะ นี่ อันนี้ก็เอาขี้งัวมาลงแล้วนี่ บ้านนี้เขาเจ้าใส่ทั้งขี้งัวใส่ทั้งเคมี หน้าแปลงนี่บักต่ำต่ำกว่าถนนประมาณหนึ่งเมตร ประมาณเมตรกว่า อันนี้ก็จะสูงขึ้นมาหน่อย แต่ถ้าหน้าบางแปลงเขาเจ้าถมขึ้นนี่ สูงกว่าถนนเลย เกาหลีนี่ ถมดินเฮ็ดหน้าเนาะผมเงือดหลายเนาะ อ้าเขาเจ้าเฮ็ดหน้านี่เขาเขาเจ้าแพงเนาะ เกาหลีนี่ เขาเขาแพงเพราะว่าหยังเพราะว่า เขาจะนำเขาเขาจากต่างประเทศมาหน่อยมาก เขาจะขึ้นแบบตั้งภาษีการนำเขาอย่างแพงเลยเกี่ยวกับเขากับหยังนี่ เพราะเขาจะเอาประชาชนบ้านเขาเขาจะเอาชาวนาบ้านเขา ถ้าเอาเขาถ้าเอาเขาจากประเทศอื่นมาหลายนี่ ชาวนาเขาประท้วงแน่นอน เพราะว่าเขาต้องการขายเขาบ้านตัวเองก่อน นะครับ รัฐบาลเขาเจ้านี่บอกเลยสุดยอดนะครับ เอาเศร้าให้เศร้าหน้าเศร้าเกษตรกรนี่ถือว่าเป็น คนที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะเกาหลีนะ พามาเลาะเบิ่งคักๆเด้อมื้อนี้ ย่างไปย่างมากก็สิบ่ฮอดเมืองซ่องน้ำอีหลีติบัดนี้ นี่คอกงัวครับพี่น้อง โอ้ย ปวดมือเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวพักมือจักหน่อยกันเด้อครับเด้อน้ำแข็งเรียบร้อยนะครับ เบิ่งเอาความหนาวเย็นของเกาหลีใต้ครับพี่น้อง อันนี้เขาเจ้าก็ปลูกผักใส่เด้นี่ปลูกสิปลูกผักเด้นี่จักหน่อยนี่ อากาศอุ่นๆมานี่เขาเจ้าปลูกผักเด้นี่ นี่นะ โอ้ เป็นน้ำแข็งเรียบร้อยโรงเรียนเกาหลี นะครับ โอ้ยบรรยากาศ ยามมื้อแลงของเกาหลี คอกงัวหลายแห่งโอ้สว่างสร้างคอกงัวขึ้นมาครับช่วงนี้พี่น้อง นี่ ย่างไปย่างมากก็สิฮอดดีๆละช่องน้ำนี่ผมว่านี่ ทางคุณก็สิไปสั่งสู้วันนะครับเป็นทางด่วนไปสู้วันไปไสเนี่ยล่ะ ทางด่วนนะครับพี่น้อง ผมหาทางออกทางไงก่อน เดินไปเดินมาก็จะถึง ในเมืองนะครับผมตลาดช่องน้ำได้ดิ สิเริ่มออกกำลังกายแล้วครับพี่น้องช่วงนี้โอ้บ่ไหวเลิกงานมาเข้าห้อง มั่งได้ในห้องบ่ไหวเด้อ ไปหาย่างจักหน่อยกันพี่น้องเออออกกำลังกายให้มันได้กำลังจักหน่อยมัน เฮาทำงานอย่างเดียวเลยก็บ่ไหวนะครับพี่น้อง เดินไปเดินมามา ถึงห้างนะครับ นงหอบนะครับ มาหอดห้างเซ้ยประมาณ สามสี่ กิโลย่างมามื้อนี้ เราไปดูของข้างในกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ย่างออกกำลังกายมา นงหอบนะครับ หมาดใหญ่เลยนี่โอ้ยบ่ชัดครับ มาออกกำลังกายแนวใดบุนี่ ขากลับได้ของบักหลายหนึ่งพี่น้อง สิย่างกลับได้บัดนี้ ประมาณสามกิโลสี่กิโลย่างกลับบัดนี้มืดแล้ว มืดแล้วครับพี่น้อง นี่แหละเมืองช่องน้ำ โอ้เจริญคักเดี๋ยวนี้ยังก็ สร้างขึ้นมาหลายอย่างหลายแนวห่างห่างนี่ก็เขาก็ทุบสร้างใหม่นะครับ โอ้ยหอดง่ายบันขวางกันนักบัดนี้ สามสี่กิโลพุ่นละมั้งนี่ เต็มถุงอายะเลยครับพี่น้อง เอา มื้อนี้มาออกกำลังกายกะ มื้อแรกถือว่าบ่เต็มที่ปานใดพี่น้องเพราะว่า เออมันมาลวงเขามาในเมืองแล้วก็เลยซื้อของกลับนำ เดี๋ยวมื้อหลังพุ่นละค่อยสิไปออกกำลังกายที่แบบว่าเต็มเต็มที่เลย ไปกลับนะครับพี่น้อง บรรยากาศก็มีประมาณนี้ละทั้งตั้งแต่ทงไฮ่ทงนาจนมาฮอด จนฮอดในเมืองเนาะตัวตัวอำเภอเขา นะครับเด้อมื้อนี้ฝากไว้แค่นี้ครับพี่น้องโอ้ยมื้อเดียว เอ่อ ฝากไว้แค่นี้นะพี่น้องเด้อเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวสิพาเลาะไหม ขอบคุณครับสวัสดีครับโอ้ยหนาว